อัปเดต 2 อาทิตย์กว่า สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้า นะอยู่กับแอนแฟมิลี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้านะ FC หน้าสดมากนะคะจ้ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ทุ่งนา นะคะ เหมือนเดิมเช่น หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูนะ บรรยากาศท้ายทุ่งนะคะ มีอะไรบ้าง บรรยากาศท้ายทุ่งนะคะ นี่นะคะ นะเมื่อวานนี้ก็ เขาเรียกว่ามาตัดแต่งกิ่งต้นกล้วยออกไปแล้วนะคะ นะ ตัดแต่งกิ่งต้นกล้วยออกไปแล้ว อ่ะ แล้วเราก็เดินมาชมสวนด้านหลัง นะชมสวนด้านหลัง โอ้ โห ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย ปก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  โอ้โหย่าชีก็กำลังแบบคุลักคุเลเลยนะในการทำแปลงผักนะ ดาดาไปไหน เอา <laughs> ย่าปลูกอะไรเพิ่มน่ะ โอ้ย่าเมื่อวานก็ปลูกแตง วันนี้ก็ปลูกหอม วันก่อนก็ปลูกผักบุ้ง กวางตุ้ง โอ้โห ดูนะ FC นี่นะ เขาเริ่มกันแล้วนะ โครงการนะแต่เรานี่ยังไม่ได้เริ่มเลยเพราะว่า <laughs> เราเป็นดินหินเลยแหละ
โครงการเศรษฐกิจพอเพียง
<laughs> โครงการเศรษฐกิจพอเพียงของยาชิ นะคะ จ้ะแล้วก็ดาด้านะ เอ้า ดาด้า
อืม
รื้อหมดเลยเหรอ
รื้อหมดแล้ว
โอ้โห FC จะไม่สวยได้ยังไงนี่ เห็นไหม ผู้หญิงคนนี้อยู่นะเขารื้อหมดเลยนะ FC นะ
รื้อหมดเลย
มันจะได้โล่งเลยเนาะ
จะได้โล่ง
โล่งสะอาดเลยนะ นี่นะคะ พัฒนาเลยนะ โอ้โห แล้ววันนี้ใส่ชุดสวยด้วยนะวันนี้ อุ้ยได้กระโปรงนั้นแต่ใดมาทำไมเหมือนของเราจังเลย
คุณรักค่ะ
ดู ดาด้าก็ใส่กระโปรงของแอนสีดำใช่ไหมย่า อันนี้ของเขาสีน้ำเงิน กางเกงที่มันบานๆใหญ่ๆนะ
ค่ะ ของที่รักส่งมา
โอ้ยขอบคุณพี่รักมากเลยค่ะ น่ารักมากพี่รักดีกับทุกคนมากเลย ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านด้วยเนาะที่ส่งมาให้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก เป็นไงแตนต่อไปแล้วหมดแล้วบ่
ไปแล้ว
ไปแล้วกลับไปบ้านเก่าแล้ว
ไม่ได้แล้วพัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้วนะคะ เอาแมวดูแมวขึ้น <laughs> แมวขึ้น เคลียร์พื้นที่หลังอุ้ยดูใบเตยเนาะ
ใบเตยงามมาก
งามมากเลยนะ FC นะ ว้าว พูดถึงแล้วเนาะต้ม อันนี้แหละเอาใบเตยไปใส่ต้มชงกาแฟ นะ
ทำเป็นอะไรนะ ทำเป็น หอมก็ได้นะ
เออ เดี๋ยววันที่เราแจกกาแฟเดี๋ยวแอนก็จะเอาใบเตยไปต้มน้ำแล้วเวลาเขาชงกาแฟก็จะได้หอม
อืม แมน
จ้ะ อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงงานแล้ว
ใช่แล้วถึงต้องพัฒนา
ใช่ใช่ อืม
ถึงต้องพัฒนา
เออเพราะว่าเดี๋ยว FC ก็จะมาเดินเยี่ยมเยียน หมู่บ้าน YouTube แต่ละหลัง เออว่าอยู่กันยังไง <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีจะบุกถึงบ้านนะ <laughs> ดาด้าดาด้าข้างในจัดพร้อมหรือยัง
ยังเลย สมบัติค่อยเยอะมาก
อย่า อย่าอย่าให้อายเขานะ <chuckles>
สมบัติค่อยเยอะมาก
นะ FC เพราะว่า FC มาเนี่ย FC จะมาดูนะเขาเรียกว่ามาดูหลังบ้านแต่ละคนหรือมาดูใน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรตอด เฮ้ย อะไรตอดค่อย
อะไร
ไม่รู้
อุ้ย เดี๋ยวดูก่อนสิ ดูแผลก่อน
อะไรตอด ฮะ
ดูแผลก่อน มันมีลิ้นไหม ฮะ
ฮะ
มันมีอะไรเร็วดูดีๆ
ไม่รู้มันแตนหรือว่าอะไรเดี๋ยวดูก่อน
ฮะ
อยู่ตรงนี้ล่ะ
เหรอเอา
ค่อยเดินมาแล้วมันตอดเลยนะ
อุ้ยไหนดูซิตอดตรงไหน
นี่
อ๋อ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่
ไม่รู้
ไม่มันหรือว่ามันเป็นไอ้นี่ข้าวมันแหลมแหลมทิ่มหรือเปล่า
ไม่มันตอดเลยเห็นไหม
มันตอดเลยบอก
เออ
เอา ไม่เห็นไม่เห็นแผล
ไม่เห็นแต่ว่านี่
ไม่เห็นแต่ว่าเหมือนมีรอย นี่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 ใช่ใช่ใช่นี่
แตนเหรอ
แดงใช่ไหมนี่
อืม
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ย่ามันมีแดง มันมีรอยแดงอยู่ อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยว ดูซิว่ามันแตนหรือมันต่อหรือว่ามันอะไรกันแน่
เอาเดี๋ยวหาไม้ยาวๆมา FC ไปเราก็ถอยก่อน <laughs> เราถอยก่อน
ค่อยเดินมาตรงนี้แหละค่อยยกกล้องมาน่ะ
<laughs>
นี่ หรือว่ามันจะเป็นแมงงอดบ่
โอ้โห
น่าจะมีแมงงอดหรือเปล่า
อืม
เออ
ไม่อย่างเงี้ยดาด้าต้องใส่บูทยาวขนาดนี้เนาะ
เออ
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อบูทยาวขนาดเนี้ย
นั่นไง
เออนั่นแหละดาด้าต้องใส่ไม่ใช่ยาวขนาดนี้นะดาด้าต้องซื้อขนาดนี้เลย
บอก
ใช่เพราะว่าป้องกันขาเราด้วย เออ
นี่แหละโดนอีกแล้วแตนต่อยอีกเลย
ไม่รู้แตนหรืออะไรไม่รู้อะแต่ว่าแดงอะเห็นแล้วแดงแล้ว
เออ ถ้าไม่แตนก็เป็นมดอะไรนะมดตะนอยนะ
อืม มดอะไรนี่แหละหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
มดตะนอยที่มันเป็นเม็ดนะย่า
อ่ะขออย่าให้เป็นอย่างอื่นแล้วกัน <laughs> ถ้าเป็นอย่างอื่นก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะนี่นะ
โอ้ย
โอ้ยนะ
เจ็บแต่เช้าอีกแล้ว
เป็นแต่เช้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะ อันนี้ก็ แล้วถุงมือถุงอะไรใส่หรือยังนั่นน่ะ
ใส่ยุง
นะ เดี๋ยวเอาคราดมาคราดคราดคราดโอ้เดี๋ยวก็โล่งแล้วสะอาดแล้วน่ะ เออ เอา นี่นะบรรยากาศท้ายทุ่งนะตะวันก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ FC เนี่ย นั่นย่าไปเอาปุ๋ยแล้วย่าไปเอาปุ๋ยแล้ว เราเนี่ย นะวันก่อนแกก็เจอรังอะไรนะ
ต่อ
รังต่อวันนี้ก็โดนอะไรต่อย
วันนี้ไม่โดนรังต่อแต่ว่าไม่รู้อะไร
ไม่รู้อะไรต่อยเราก็กลัวเหมือนกัน FC เฮ้ย
อ๋อ
เรายิ่งใส่ขาสั้นอยู่เลย
แต่มันถ้าไม่มีแฟนมันก็จะเป็นมดตะนอยมด ตะนอยที่มันตอดเจ็บเจ็บนะ
เออใช่ใช่ใช่ นะ
เห็นไหมบางคนน่ะแพ้น่ะมดตะนอยตอดยังตุยเลยนะ ที่เขาออกข่าวนะ
แมนแมน
เออเพราะว่าคนที่แพ้นะ
เออเพราะว่ามันมีคนแพ้ไง
อืมแต่ละคนมันแพ้ไม่เหมือนกัน
เนาะ เออ โอ้ยดูฝรั่งน่ากินมากเลย
กินได้นี่อุ้ยสุกแล้วเอ็น
ไม่เขากลัวมันมีหนอนน่ะ
เหรอ
เออเจ้ากินเลย เออเจ้ากินเลยวันนั้นเรากัดไปเรามันเจอเน่าเราก็เลย <laughs> แต่ว่าลูกเล็กๆมันกินได้อยู่นะมันอร่อยมันไม่มีเม็ด
อืม
เอออร่อยอร่อยนะ FC อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปปั่นผ้านะ FC ปั่นผ้าห่ม
ไม่มีต่อไม่มีแฟนนะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ